ทุกท่านเป็นผู้บริโภค ลองคิดดูนะคะ ถ้าเราจ่ายเงินซื้อผลิตภัณฑ์มาใช้ เปิดออกมาแล้วผลิตภัณฑ์เป็นแบบนี้ เราจะกล้าใช้กันหรือเปล่า อย่างรูปแรกนี่คือครีมค่ะ เมื่อเปิดออกมาครีมมีของเหลวแยกตัวออกมาจากเนื้อครีมแบบนี้ รูปที่สองก็เป็นครีมเหมือนกัน แต่สีของครีมไม่สม่ำเสมอ เนื้อครีมตรงกลางมีสีขาวๆ แต่ตรงขอบจะมีสีที่เข้มขึ้น แม้ว่าครีมจะยังดูเป็นเนื้อเดียวกันอยู่ รูปที่สามเป็นแคปซูล แคปซูลเม็ดอื่นจะมีสีชมพูอ่อนๆ แต่มีแคปซูลเม็ดหนึ่งที่ขึ้นราแบบนี้ รูปที่สี่เป็นเม็ดยา เมื่อเปิดขวดออกมาเม็ดยาบางเม็ดกร่อนเป็นผง ถ้าฉลากระบุว่าเราต้องกินครั้งละครั้งละสองเม็ด เม็ดยาบางเม็ดกร่อนไปแล้ว ก็แสดงว่าเราอาจได้ปริมาณสารสำคัญไม่ครบถ้วน ไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดผลในการรักษา รูปที่ห้าเป็นยาน้ำใส เมื่อเปิดกล่องเห็นลักษณะเป็นใยลอยแบบนี้นะคะ หรือในรูปสุดท้ายเป็นเจล ซึ่งโดยปกติเจลควรมีลักษณะใสไม่ขุ่น แต่ในรูปนี้เป็นเจลที่มีลักษณะขุ่นและมีจุดขาวๆอยู่ในเนื้อเจล ซึ่งอันนี้ก็เป็นเชื้อราแบบเดียวกับข้างบนนะคะ หรืออย่างในกรณีนี้ตอนเปิดขวดใหม่ๆ อีมัลชันก็ดูลักษณะเป็นเนื้อเดียวกันดี แต่เมื่อตั้งทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง อีมัลชันเกิดการแยกชั้นแบบนี้ ในรูปที่สองเป็นเม็ดยาที่เกิดการเปลี่ยนสี แม้ว่าจะเปลี่ยนจากสีขาวไปเป็นสีเหลืองอ่อนๆ ทั้งๆที่อาจจะยังไม่ถึงอายุการใช้งานที่ระบุไว้บนฉลากก็ตาม แต่ในฐานะผู้บริโภค เราก็คงเอะใจว่ายามีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือในรูปสุดท้ายเป็นแคปซูลแบบนิ่ม ที่เมื่อเปิดขวดใช้ใหม่ๆ เปลือกแคปซูลจะมีสีเหมือนกับอำพัน มีของเหลวใสบรรจุอยู่ภายใน แต่เมื่อใช้งานไปสักระยะหนึ่ง เปลือกแคปซูลมีสีเข้มขึ้น ของเหลวที่บรรจุภายในมีลักษณะที่ขุ่น แล้วก็ตกตะกอนลงมาแบบนี้ ทั้งสองสไลด์แสดงให้เห็นถึงความไม่คงสภาพของผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นความไม่คงสภาพทางกายภาพ และความไม่คงสภาพทางจุลชีพ อย่าลืมนะคะ ปัจจุบันผู้ผลิต ผลิตภัณฑ์สมุนไพรมีอยู่เป็นจำนวนมาก ผู้บริโภคมีสิทธิ์เลือกใช้ผลิตภัณฑ์อื่นได้เอง และจะไม่กลับมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอีกเลยก็ได้ ถ้าผลิตภัณฑ์ของเรามีลักษณะที่ไม่น่าเชื่อถือแบบนี้ นี่คือสาเหตุว่าทำไมเราต้องศึกษาความคงสภาพของผลิตภัณฑ์สมุนไพร ทางวิชาการ การศึกษาความคงสภาพเพื่อกำหนดอายุการใช้งานของผลิตภัณฑ์ เพื่อยืนยันว่าผลิตภัณฑ์จะมีคุณลักษณะคุณภาพเป็นไปตามขอบเขตที่กำหนดโดยผู้ผลิต แสดงว่าผู้ผลิตเป็นผู้กำหนดว่าคุณลักษณะที่ดีหรือคุณภาพของผลิตภัณฑ์ควรเป็นเช่นไรนะคะ คุณลักษณะและคุณภาพที่แสดงถึงความคงสภาพได้แก่ ความคงสภาพทางด้านกายภาพ ดูจากรูป รส กลิ่น สัมผัสที่ไม่เปลี่ยนแปลงไป ความคงสภาพทางด้านจุลชีพ ที่ดูได้จากการที่ไม่มีการปนเปื้อนของเชื้อราหรือเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งสองอย่างนี้สามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตา แต่มีความคงสภาพบางอย่างที่อาจจะสังเกตด้วยตาได้ลำบาก ได้แก่ความคงสภาพทางด้านเคมี ความคงสภาพทางผลการรักษา และความคงสภาพทางพิษวิทยา ความคงสภาพทางเคมีที่ไม่สามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตา เช่น เราไม่สามารถดูยาเม็ดฟ้าทลายโจรแล้วบอกได้ว่ายาเม็ด ยาเม็ดเม็ดนี้มีปริมาณของแอนโดรกาโฟไลด์เท่าไหร่ ไม่สามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาว่ายาเม็ดฟ้าทลายโจรอันนี้จะยังคงมีผลในการรักษาอยู่หรือไม่ ไม่สามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาได้ว่ายาเม็ดฟ้าทลายโจรนี้จะมีปริมาณสารเสื่อมสลาย หรือสารปนเปื้อนอื่นที่มีความเป็นพิษต่อร่างกายหรือเปล่า